เรามาดูวิธีการดึงไฟล์เสียง DJI Mic สาม กันดีกว่า สิ่งที่เราต้องมีคือ Charging Case ครับ สาย Type C to Type C หรือ ยู เอส บี A to Type C ก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ ต่อเข้ากับ Charging Case ถ้าใครไม่มี Charging Case ให้ใช้ DJI Mic สาม Transmitter Magnetic Charging Cable ครับ ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา เสร็จแล้วเราจะได้โฟลเดอร์หน้าตาแบบนี้ครับผม ต่อ สอง ตัวขึ้น สอง ตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าโฟลเดอร์ครับที่ต้องการ และก็เลือกไฟล์เสียงที่เราต้องการตรงนี้ได้เลย จะแบ่งเป็น Edit File กับ Original File ครับผม Original File จะเป็นการบันทึกเสียงไฟล์แบบไม่แต่งเสียงนะครับผม ส่วน Edit File ก็จะมีการแต่งเสียงพวก Voice Tone อะไรให้เราด้วยนะครับผม อยู่ที่การตั้งค่าของเราก่อนบันทึก สำหรับสมาร์ทโฟนนะครับ ใช้แบบเดียวกันครับ Type C to Type C เท่านั้นนะครับ Type C to Lightning เข้ากับ iPhone จะไม่ติดครับผม ใครไม่มี Charging Case ก็ใช้ DJI Mic สาม Transmitter Magnetic Charging Cable ได้เหมือนกันครับผม ต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนที่เป็น Type C ครับ แล้วให้ไปที่แอปไฟล์ แล้วก็กดมาครับ เลือกหา แล้วก็ไปที่ตัวโฟลเดอร์นะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อไว้นะครับ จะเป็น เอฟ พี เค ที เอ็กซ์ หนึ่ง ก็เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนชื่อเป็นของตัวเองได้เลย ส่วนตัวรับสัญญาณนะครับ ตัว อาร์ เอ็กซ์ ก็ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ไม่มีผล เสร็จแล้วเราเข้าไปที่โฟลเดอร์ครับ อื้อฮือ เต็มไปหมดเลย เอาเป็นว่าช่างมันครับ ให้เรามองหาตัว ที เอ็กซ์ Mic ตัวนี้นะครับ ชื่อประมาณนี้ กดแตะเข้าไป เราจะเจอไฟล์เสียงที่เราบันทึกไว้ทั้งหมดครับผม เราก็แค่กดเลือกหาครับ แล้วก็ test ฟังหรือ Copy ไฟล์ครับไปยังโฟลเดอร์ที่เราต้องการได้ สำหรับ iPhone นะครับ ที่ไม่มี Type C ไม่ต้องน้อยใจ เราสามารถเชื่อมต่อ DJI Mic สาม ที เอ็กซ์ นะครับ กับตัวแอปพลิเคชัน DJI Mimo เพื่อดึงไฟล์ได้ อย่างแรกเราก็ทำการครับเชื่อมต่อ DJI Mic สาม Transmitter หรือ DJI Mic สาม ที เอ็กซ์ ตัวนี้กับแอปพลิเคชัน DJI Mimo ก่อน เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมีตั้งค่าขึ้นมา โอเค เราจะเจอหน้าตาการตั้งค่าแบบนี้ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับผม เราจะเจอตัวดาวน์โหลดไฟล์ ให้เราแตะเข้าไป แล้วก็หาไฟล์ที่เราต้องการได้เลยครับ เวลาเลือกนะครับ ให้ติ๊กถูกที่มุมขวาบนที่เป็นวงกลมตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเลือกไฟล์ที่ต้องการแล้วกดดาวน์โหลดตรงกลาง เพียงเท่านี้ครับ ตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ก็จะถูกย้ายเข้าไปในสมาร์ทโฟนของเรา ส่วนพื้นที่จัดเก็บนะครับ ที่ตัวแอปพลิเคชันจัดเก็บให้เรานั้นจะอยู่ในแอปไฟล์เหมือนกัน แต่จะอยู่ในตัวของ iPhone นะครับ โฟลเดอร์ iPhone ของฉัน แล้วก็ DJI Mimo ครับ จะเจอโฟลเดอร์ DJI Mic เขาจะดาวน์โหลดไฟล์มาเก็บไว้ในนี้ให้เรานะครับ แต่ข้อเสียคือไม่สามารถเปิดฟัง test เสียงได้ในหน้านี้นะครับ เราจะต้องทำการแชร์ไฟล์หรือดึงไฟล์เสียงตัวเนี้ยไปใช้ในโปรแกรมตัดต่อครับผม แล้วค่อย test ฟังเสียงกันอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าลืมตั้งค่าวันที่และเวลาให้ถูกต้องนะครับผม ไม่งั้นเราจะหาไฟล์เสียงค่อนข้างยากในการทำวิธีนี้